ไขปริศนา ทำไมคอนกรีตโรมันถึงทนทานกว่าคอนกรีตสมัยใหม่ เคยสงสัยไหมว่าทำไมสิ่งก่อสร้างโรมันโบราณถึงยังคงตั้งตระหง่านอยู่ได้นานนับพันปี เคล็ดลับอาจอยู่ที่ส่วนผสมลับในคอนกรีตของพวกเขา นักวิจัยค้นพบว่าคอนกรีตโรมันมีส่วนผสมของปูนขาว ควิกไลม์ ซึ่งทำปฏิกิริยากับน้ำทะเลทำให้เกิดการสร้างแร่ธาตุที่ช่วยเสริมความแข็งแรงของคอนกรีต กระบวนการนี้เรียกว่า Hot mixing ซึ่งแตกต่างจากวิธีการผลิตคอนกรีตสมัยใหม่ที่ใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ การค้นพบนี้อาจนำไปสู่การพัฒนาคอนกรีตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและทนทานยิ่งขึ้น เทคนิค Hot mixing สามารถนำมาปรับใช้เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในการผลิตคอนกรีต สนใจเรียนรู้เพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องของเราเพื่อรับข้อมูลเชิงลึกด้านวิศวกรรมและวิทยาศาสตร์กันนะครับ แหล่งข้อมูลอ้างอิง